สวัสดีวันศุกร์ครับผมทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังจะมาทุกคน ตอนนี้ผม อยู่ที่หลังบ้าน ตอนนี้มาเดินเล่น <laughs> เดินเล่นกับเด็กๆ คือฝนกำลังจะมา ดูนาโนะ นาโนะ อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเธอหยุดนะ หยุด หยุด สงสารมัน โอ้นาโนะกัดเสื้อ โอเค โอเคโอเค โอเคนะ ไปแล้วทุกคน นาโนะเอามากัด ชนะฝากด้วยนะชนะ จ้ะพ่อซอมบี้ ฝากแมลงไว้ที่ชนะ นาโนะเธอนี่ เป็นแม่มดน้อยอยู่นะ แหมมันจะไปกัดแมลงเขาเรียกแมลงอะไรไม่รู้ กี่เมาต่ออะไร อะไร ใครเป็นแม่มด นาโนะสิ ยายแม่มด ยายแม่มด เธอนี่ ไม่รู้จักทำบุญอะไรเลยนะ ทุกคน ตอนนี้ดูอากาศดิ ดูฝนดิ เมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้แบบว่าเมฆมาแบบ อย่างรวดเร็วเลย ผมว่าเดี๋ยวน่าจะตกหนัก คน ตอนนี้ผมก็ให้เด็กๆออกมา หลังบ้านจะได้มาฉี่มาอะไรกันให้เรียบร้อย เดี๋ยวฝนตกก็จะได้เข้าบ้านนะพี่มาร์ค พี่มาร์คเป็นไง พี่มาร์คลิ้นดำ โอ้โหต่อ แต่พี่มาร์คทำไมรูปหล่อจังเลย ดูพี่มาร์คดิ โอ้โห แหมดูหญิงดูหญิงนั่งเรียบร้อยเลย พอตาถ่ายเลย ต่อ พี่มาร์คได้ยินเสียงนำโชคไหม เคาะประตูอีกแล้ว ไม่หลับไม่นอนเลย เดี๋ยวดูดิ นั่นนั่นนั่นแน่ นั่นนั่นนั่นแน่สามนี่สามนี่ทำอะไรกันจ๊ะฮะ ทำอะไรจ๊ะ กินอะไรกัน เธอไม่ไปกินตะไคร้เหรอ พี่มาร์คอะไรพี่มาร์ค ต่อ ผมจะกอดตา พี่มาร์คขี่หลังอ่ะ พี่มาร์คขี่หลัง ขึ้นดิกอดหลังกอดไหล่เป็นปะ พี่มาร์คกอดไหล่เป็นปะ เกาะไม่เป็น หญิงกอดไหล่ตาดิ อ่ะกอดไหล่ตาดิ ไปปะล่ะ มาหญิงขึ้น ตาผมหอมได้อย่างเดียว แต่ผมขี่หลังไม่เป็น ผมเกาะไม่เป็น ไม่เหมือนนาโนะ แจ็คสันลุงแจ็คสันยังไง โอ้ตา ผมขอหอมแก้มหน่อยโอ้ลุงแจ็คสัน ถ้าจะขี่หลังเลย ขี่หลังเป็นลุงแจ็คสัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุงแจ็คสันทำไมหนักจังเลย ไม่เอา ลุงลงเลยก่อน ลุงหนัก โคตรหนักเลย อะไรเนี่ย เมื่อกี้ อะไรอะเมื่อกี้อะไร โอ้เมื่อกี้ เธอเล่นขี่หลังเลยเหรอ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เธอหนักนะเนี่ยหนักกว่าแจ็คสันเยอะเลย เมื่อกี้ มาขี่หลังตาแล้วก็นี่เลย เมื่อกี้ ให้ยิ้มทุกคนเมื่อกี้ยิ้มน่ารักน่ารัก ฝนกำลังมาหญิง ฝนกำลังมาแล้วอ่ะมันมืดมากเลย ตาว่าฝนตกนะ ฝนจะตกหนักเธอต้อง ไปกินหญ้ากินหญ้าเสร็จแล้วไปอ้วกนี่นะ ตา ดูแม็กกี้โอ้แม็กกี้ เฮ้ย จริง นั่นแจ็คสันมาแล้ว ต่อ กอดผมบ้างดิโอเคมาแจ็คสันมาเข้ากอดมาเอามานั่งตักเลยไหมแจ็คสันมานั่งตักเลยไหมโอ้แจ็คสันมานั่งตักตาเลยไหม นะยังไงอะ แจ็คสันยิ้มดิ อ๋อทุกคนดูแจ็คสันยิ้มดิ นาโนเดินผ่าน แจ็คสัน ทำไมเธอต้อง หยุดหยุดหยุด หยุดแจ็คสัน เธออย่าแกล้งน้อง แต่ไม่ใช่หรอกน้ำหญิงแกล้ง พี่มาร์ค อ่ะ เอ๊ยยังไงเนี่ย ตาไม่ปลื้มเลยอ่ะใครชอบทะเลาะกันเนี่ยนาโนะ นาโนะ นาโนะ หญิงมาหาตานี่ตารำคาญพวกนั้น มาโนะ ตา หญิง เธอมาอ้อนตาอะไรเนี่ย มันไส้ ตาหนูรักตานะ เอาเบียว เอาเบียวอะไรลูกนะ ตา ตานี่ตัวอะไรนี่ตัวอ้วนๆนี่ตัวอะไรนี่ ตัวอ้วนนี่ตัวอะไรนี่ก่อนตัวอ้วน ดู แสดงอ่ะ แสดงแจ็คสัน เธอนี่แสดงมากเลยอ่ะ ใครยังไม่ทำอะไรในร้องได้ น่ะร้องอะไร อะไร ต่อ ผมรักต่อ ต่อก็รักแจ็คสันจ้า แจ็คสันยิ้มนี่โอ้แจ็คสันยิ้ม ทุกคนดูท้องฟ้าแต่ตอนนี้คือ4 โมงกว่า 4 โมงกว่าทำไมเด็กๆกินตะไคร้แล้วทำไมมาอ้วกอะไร แม็กกี้ ต่อ ดูดิดูสำรวจหน่อยดิ สำรวจแม็กกี้หน่อยดิ หญิงนั่งทำไปหญิง เป็นไงมั่ง หญิงเป็นยังไงมั่งอ่ะหญิงเป็นไงมั่ง หญิงได้ยินเสียงไหมเสียงน้ำโชคมา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ทำไม ตา หนูไม่หนูจะกอดอ่ะหนูไม่เอามือ มันอากาศร้อนเลยเห็นไหม ดู นกไม่ต้องมาเลียนกโอเคฉันรู้ว่าเธอรักก็รักโอเค เลียตลอดเวลาเลยเธอเนี่ย หยุด ฟังคำสั่งไหมเนาะฉันบอกว่าหยุดหยุด มา ดู ลุงแจ็คสัน เล่นคนเดียวก็ได้ อ่ะนาโน เนาะ ว่าไงมาเวล ดูทุกคน ดูผลงาน ของเด็กๆนี่ สีลอกหมดเลย จริงๆสีนี่แบบทนมากเลยนะ เจอ เด็กๆ ไปลุงแจ็คสัน ลุง ตาเดินลุงแจ็คสัน ตัวตุ่นที่ไหนเนี่ยฮะตัวตุ่นเนี่ยมันนั่งมาเวล นะ หยอกกันอีกแล้ว อย่าหยอกกันแรงนะได้เจ็บนะ แจ็คสันตา เขาต้องใช้พลังนะ แม็กกี้ แม็กกี้ เป็นยังไงอะ แจ็คสันเธอนี่ตัวเบลอเบล่าเลยนะ เล่นเป็นเด็กๆอะ เล่นเป็นเด็กน้อยหญิงวะ ใช่ตาแจ็คสันนะเล่นเป็นเด็กน้อย พี่มาร์คตาว่าผมอ่ะเปล่า ตาไม่ได้ว่าพี่มาร์ค พี่มาร์ค นาโนะชน มาชนพี่มาร์คก็ดุแล้ว พี่มาร์คเขารำคาญนาโนะ มาเวลเธอตัวใหญ่แล้วมาหยอก นาโนะเขาตัวเล็กนิดเดียวสแลนแตนนาโนะ มาเวล หยุดหยุดหยุดหยอกกัน หยุดหยุด งั้นนั่น หยุด พี่มาร์คจัดการหน่อยดิพี่มาร์ค ผมไม่เอานะผมรำคาญพวกมันไปละพี่มาร์ค ไปหาหญิงดีกว่า โอ้หญิง ดูหญิงนี่ หญิงสูดอากาศ สดชื่น ผมพระจากมาเวลกับนาโนหยอกกัน พี่มาร์คก็รำคาญพี่มาร์คก็เดินเข้าบ้านแล้ว ผมก็เดินมาหาหญิง แม็กกี้ก็เดินเข้าบ้านแล้วแม็กกี้บอก รำคาญ ตารำคาญผมเปล่า ตาไม่ได้บอกว่ารำคาญมาเวล ตาบอกว่าตารำคาญ พี่มาร์ค พี่มาร์คชอบกวน ตา จริงนะมาตาไม่ได้รำคาญผมนะ มาเวล เมื่อวานนะพ่อเธอมา เห็นไหม จริงเหรอตา พ่อผมมาจริงเหรอ ใช่ เมื่อวานเขามากินข้าวไม่รู้วันนี้มา ตาเดี๋ยววันนี้ตาจะไปต้มข้าวต้มอร่อยๆให้มาเวลนะ โอเคปะ ตาจะไม่ได้หุงข้าวเลย หญิงนอนหญิงเป็นไงมั่งอะ ตา หญิงคิดถึงตาหญิงอยากไปนอนกับตาจริงเหรอ อยากไปนอนกับตาจริงเหรอ ตาหอมเลยดิ หญิงเล่นอะไรหอบเลยฮะ ตาคิดถึงหญิง เดี๋ยววันหน้าเราขับรถเรา นั่งรถไปด้วยกันนะหญิงเนาะ เดี๋ยวรอพวกพี่ๆเขาทำหมันเสร็จก่อน เอาละมาเวลมาแล้วตาซุบซิบซุบอะไรน้องหญิง อะไรพวกเธอ ฉันจะคุยอะไรกับหญิงไม่ได้เลยพี่มาตามีอะไรเปล่าตา น้องหญิงเธอเป็นไงมั่ง พี่มาร์ค หญิงเปล่านะหญิงนั่งคุยกับตาอยู่ ถ้ามีอะไรบอกนะบอกพี่มาร์คนะพี่มาร์คจะจัดการโอ้จ้าพี่มาร์ค จ้า พี่มาร์คเป็นห่วงหญิง เขาไปแล้วเขาไปกันหมดแล้ว เขาไปกันหมดแล้วหญิง ตั้งเขาก่อนขอหอมหน่อย หญิงท่านนาโนไปไหนอะ หญิงนาโนไปไหนอะ ชื่นใจชื่นใจตา ชื่นใจตาชื่นใจตา ตา ก็เธอ หญิง ฟังดูหญิงดิ ตาคิดถึงอะตอนนอนคืนตาคิดถึงหญิงนะ จริงเหรอตาแล้วหญิงเป็นยังไงมั่งอะ หญิงเหงาหญิงอยากไปหาตาเหงาฉันเดินออกมาเธอเล่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่นะ พี่หมอ จ่าฝูงดินดำ กำลังสำรวจอะไร ส่วนหญิงก็เสริมสวยเล็บอยู่ พี่มาก็มา เสียงฟ้าร้องเลยพวกเธอ เสียงฟ้าร้องเลยนะ จะเข้าบ้านยังไมกี้ เข้าบ้านยัง มาเวล เดินเดิน ไมกี้ เธอหน้าหมันไส้ เธออ้วนหน้าหมันไส้ มาเวลเธอก็อ้วนเหมือนกันมาเวลมานี่มาเวล มาเวล มาเวล หยอกเขา อ้วน ดูแม็กกี้ แม็กกี้มาตานี้แม็กกี้ ใครๆก็มันแกล้งหนูแม็กกี้มานี่ มาแม็กกี้มานี่แม็กกี้มานี่มาเร็วมาเร็วไปลงมา มาตานี้ ฉันเรียกแม็กกี้พวกเธอมาอะไรเนี่ยฮะพี่มากับมาเวล นะ ทุกคน ผมมีอะไร ผมมีอะไรให้ดูทุกคน ผมมีอะไรให้ดูทุกคนได้ฟังเสียงไหม เนี่ย มันมีลูกนกทุกคน เนี่ยข้างบนมันมีรังนกอยู่ เนี่ย นกมันมาทำรังอยู่ตรงชนะเห็นไหมทุกคน แล้วมีลูกนกด้วยได้ยินเสียงตั้งหลายวันแล้วจิบจับจิบจับผมกลัวมันร่วงจังเลยอะ ร่วงมานี่เสร็จพวกนี้เลยนะ แต่จริงๆชนะก็น่าทำรังนะนกมันชอบดูดิ ถ้าต้นใหญ่นี่นะทุกคนคงจะสวยน่าดูเลยอะ มีรังนกหนึ่งตัว แต่ผมไม่อยากจะถ่ายมากเดี๋ยวนะนกผิดสังเกต เนาะ เนาะ ทำเป็นไม่มอง ทำเป็นไม่มองแหม แหมเนาะ ทุกคนเนาะงอนนะ เมื่อกี้มาเลียผมแล้วผมก็บอกเขา มาเวล ไม่ไปหยอกอยู่แล้ว ไปนะ นะก็จะเอพี่มาร์ค นะจะเอพี่มาร์ค <laughs> อะไร แหมมาเวล เธอนี่ แสงสวย โอ้โหพวกเธอ โอ้แม็กกี้เธอมีออร่ามากเลยแม็กกี้ ออร่าขึ้นจากแสนบอกตาเรียกผมเหรอไม่เอา แม็กกี้ มาเวล มาเวลแบบว่าแสงแดดปะทะนี่สวยเลยนะ ไงมาเวล มาเวลเดินแบบดิเดินแคทวอล์กดิมาเวล ไปนะ เอาเยอะ ไหนเดินไปเดินมานะ พี่มาร์ค แม็กกี้ โอ้ ตัวแม็กกี้สง่ามากเลย แม็กกี้ แม็กกี้เขาสวยนะทุกคนจริงๆแม็กกี้อะ นาโนเอาละนาโนมาแล้ว เนี่ยไม่สนด้วย ไปแล้วเข้าบ้านนะนาโน เดินดุแป๊บเดียว แม็กกี้แม็กกี้กินอะไร นี่คือกินอะไร นี่มันต้น ดอกไม้นะ ทำไมไม่ไปกินตะไคร้อะ ฮะพวกเธอ ตาอุตส่าห์ปลูกตะไคร้ให้ มาเวียวมาแล้วตา เหยียบมืออีกมาเวียวนี่ หญิง หญิง หญิงนี่ทำไมเขาไม่ไปกินต้นตะไคร้กัน นะ ไปหยอกแม็กกี้แล้ว ไอ้อ้วน แต่หญิงเขาไม่นี่นะ หญิงเธอเคี้ยวอะไรอะ กินยาอีกแล้ว มาริโอ เนี่ย อ้วนตุปะตุปะ <laughs> แล้วน้องเห็นผมหัวเราะแล้ว ตาหัวเราะอะไร ตาหัวเราะอะไร โน้ ผม กอดตาเนี่ย ชื่นใจ เด็กน้อย นั่นนะเนาะ ทุกคน ตอนนี้ฝนคือกำลังจะมาไงเด็กๆเข้ามากันในบ้านแล้ว มากินอาหารเม็ด ดูนาโนกับแจ็คสันกินอาหารเม็ด ส่วนพี่มาก็นอน ลิ้นห้อยเลย มิกกี้ก็นอน แล้วก็หญิงก็นั่งอยู่ข้างบนฮะหญิง หญิงเป็นยังไงลูกฮะ หญิงตา ยังไงลูก จะกอดตาเลย ดู มาวิวก็อ้วนปิดประตูเขา <laughs> แจ็คสันมอง แจ็คสันหันมามอง นำโชคเรียกแล้วทุกคนตากลับก่อนนะนำโชคเรียกแล้ว จริงตาหอมแก้มที